โปรดสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือน สิบสอง ปีมะเส็ง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ไม่ว่าภาระหน้าที่ของคุณจะหนักอึ้งเท่าใดก็ตาม วันนี้จะถูกแบ่งเบาออกไป ส่วนที่มีปัญหาอยู่ จะถูกแก้ไขให้สำเร็จลุล่วง ธุรกิจขนาดใหญ่ อาจจะมีการปรับโครงสร้าง แต่ก็จะสำเร็จด้วยดี ส่วนคนที่รับจ้าง หรือค้าขายทั่วไป ภาระทุกอย่างตกอยู่ที่คุณ ทำให้คุณต้องสู้ไม่ถอย และเหน็ดเหนื่อยไม่ใช่น้อย การเงิน เงินทองคล่องมือดีมาก คุณบริหารเงินได้อย่างมืออาชีพ และกระตือรือร้นในการหารายได้ งานที่คุณจับนั้นจะเป็นงานใหญ่แทบทั้งสิ้น รายได้ที่เข้ามาจึงเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ทำให้คุณร่ำรวยขึ้น และการต่อยอดเงินให้งอกเงยขึ้นนั้น ก็อยู่ในหัวของคุณหมดแล้ว ความรักและครอบครัว คนโสดต้องรู้จักปรับเปลี่ยนตนเองให้ดูดีขึ้น จะมีเกณฑ์ได้พบรักได้ง่ายขึ้น คนมีครอบครัวอาจต้องมีการย้ายถิ่นที่อยู่ ได้เดินทางไกลที่ต้องห่างจากครอบครัวและคนรัก หรือบุตรหลาน ต้องไปเรียนต่อห่างจากภูมิลำเนา สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความสงบสุขทางใจ สุขภาพแข็งแรง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมอำนาจอิทธิพล ความน่าเกรงขามและเด็ดขาด เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันจันทร์ การงาน การงานวันนี้ บ่งบอกถึงช่วงเวลาที่คุณมีอิทธิพลต่อผู้อื่นสูง คำพูดหรือการตัดสินใจของคุณ สามารถชี้ทิศทางของงานได้เลย นี่เป็นจังหวะที่เหมาะแก่การเสนอแนวคิดใหม่ๆ หรือวางแผนขยายงานให้ก้าวหน้า เพียงแต่ควรระวังการแสดงออกที่ดูแข็ง หรือเด็ดขาดเกินไป เพราะอาจทำให้ผู้อื่นรู้สึกถูกกดดันโดยไม่ตั้งใจ การเงิน รายได้จะมาจากความขยันขันแข็งของคุณ วันนี้กว่าจะได้เงิน ต้องใช้ทั้งแรงใจ แรงงาน และแรงสมอง แต่ด้วยความตั้งใจของคุณ ทำให้มีรายได้เข้ามาให้คุณชื่นใจ การเงินไม่ขาดมือ ยิ่งทำยิ่งได้มาก ความรักและครอบครัว ปัญหาระหว่างคนรักหรือคนในครอบครัว จะเริ่มคลี่คลายตัวลงได้ ความสัมพันธ์เริ่มดีขึ้น หากต้องการง้อคนรัก วันนี้เป็นช่วงเวลาที่ดี ให้รีบเข้าไปง้อขอคืนดีได้เลย คนโสด มีเกณฑ์เจอคนที่ใช่ หรือหากยังไม่พบคนคนนั้น ก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในใจ ตัดใจจากรักเก่าที่เจ็บช้ำได้อย่างเด็ดขาดในวันนี้ สีมงคล สีเขียว เสริมความภูมิฐาน ความนับถือและอิทธิพล ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมบริวารดี การติดต่อเจรจาราบรื่น ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น เวลามงคล สิบห้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน งานของคุณกำลังอยู่ในช่วงสำรวจและค้นหา อาจต้องเก็บข้อมูลจำนวนมาก หรือเรียนรู้แนวทางที่ยังไม่ชัดเจน ให้ระวังความใจร้อน และการสื่อสารที่อาจคลาดเคลื่อน ใช้เหตุผลและความรอบคอบเป็นหลัก แล้วคุณจะผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างมั่นใจ การเงิน ขอให้อดทนอีกสักหน่อย เพราะวันนี้คุณจะต้องรู้สึกผิดหวังกับการเงินที่คาดหวังไว้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรื่องเลวร้าย แค่ยังไม่ถึงเวลาเท่านั้น และให้ระวังการใช้เงินที่ค่อนข้างจะใช้เก่งเกินไป โดยเฉพาะของฟุ่มเฟือยที่คุณชอบซื้อให้กับคนรักหรือคนในครอบครัว ความรักและครอบครัว ความรักที่กำลังเริ่มต้น จะเป็นรักแบบที่สร้างความหวานชื่นให้กับหัวใจของคุณ เพราะคนที่คุณจะพบในวันนี้ ตรงกับสเปคที่คุณวางไว้ทุกประการ คนรัก ครอบครัว ควรหาของขวัญ หรือสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับคนรัก เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น หวานชื่นยิ่งขึ้น สีมงคล สีม่วง สีชมพู เสริมความเชื่อฟังของบริวาร และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมเงินคล่องมือ โชคลาภ ได้รับเงินที่คาดหวัง เวลามงคล สิบแปดนาฬิกา ถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานที่ต้องใช้ความเด็ดขาด คุณจะทำได้ดี การตัดสินใจของคุณเด็ดเดี่ยว และเปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจ วันนี้ความสำเร็จจะเด่นชัด คุณจะได้รับคำยกย่องชมเชย และผู้คนยำเกรง ขอให้ใช้บารมีในวันนี้ ให้เป็นประโยชน์กับงานของคุณอย่างเต็มที่ การเงิน วันนี้การเงินที่ต้องอาศัยความร่วมมือ บางคนอาจมีการทำธุรกิจร่วมกับคนใกล้ชิด หรือมีการใช้จ่ายที่ต้องอิงการตัดสินใจร่วมกัน หากสื่อสารไม่ดี อาจเกิดความเข้าใจผิด การแบ่งภาระไม่เท่ากัน อาจสร้างความอึดอัด จึงควรเปิดใจพูดอย่างตรงไปตรงมา เพื่อให้การเงินของคุณและคู่ เดินไปในทิศทางเดียวกัน ความรักและครอบครัว สำหรับคนโสด คุณจะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ในการมองหาความสัมพันธ์ใหม่ คุณไม่ต้องการความรักที่ทำให้ชีวิตซับซ้อน แต่ต้องการคนที่มีความคิดชัดเจน รู้เป้าหมายของชีวิตเหมือนคุณ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะอยู่บนพื้นฐานของเหตุผล และการสื่อสาร แต่ควรระวังการพูดจาแข็งกร้าว หรือเย็นชาเกินไป เพราะอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกห่างเหินโดยไม่ตั้งใจ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือ และประสบความสำเร็จ เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณทำงานด้วยความเข้าใจ ยืดหยุ่น และโอนอ่อน ทำให้งานวันนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี แต่อาจจะต้องเพิ่มความมั่นใจในการตัดสินใจให้มากขึ้น เพราะบางเรื่องก็ยังทำให้คุณลังเล ซึ่งหากเป็นงานที่แข่งกับเวลา ก็จะทำให้เสียงานได้ การเงิน เงินเข้าของคุณส่วนใหญ่จะเป็นเงินที่มีจากต่างประเทศ ยิ่งทำงานที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติ ค้าขายข้ามชาติ จะยิ่งสร้างรายได้ได้ดี คุณมีเกณฑ์ใช้เงินในการลงทุนใหม่ๆ เช่น การขายออนไลน์ไปทั่วโลก ใช้เงินทุนไม่มาก แต่สามารถสร้างรายได้ให้แก่คุณได้มาก ความรักและครอบครัว ชีวิตรักราบเรียบ มีความสุขสงบ สบาย หวังสิ่งใดจากครอบครัวก็จะสมหวังดังใจได้ในวันนี้ คนโสดยังคงเลือกมาก ก็ที่โสดอยู่นี้ก็สบายดีอยู่แล้ว วันนี้จึงอาจจะยังโสดต่อไป แต่ก็ไม่วายจะเนื้อหอม มีคนเข้ามาสนใจหลายคน แต่คุณก็ช่างเลือกพอควรเลย สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมชื่อเสียงเกียรติยศ ความน่าเกรงขาม และความเคารพ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน การงานวันนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจับแน่นกับสิ่งที่มีอยู่ คุณอาจกังวลว่าจะสูญเสียงาน หรือไม่กล้าเปลี่ยนแปลงเส้นทางใหม่ที่ยังไม่มั่นใจ ในแง่ดี คุณมีความรับผิดชอบสูง แต่ในอีกมุม คุณอาจปิดโอกาสของตัวเองโดยไม่รู้ตัว หากมีข้อเสนอใหม่เข้ามา ลองพิจารณาด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ ความมั่นคงที่แท้จริง คือการกล้าปรับตัวอย่างมีสติ การเงิน การเงินคล่องมือดี งานที่ต้องใช้ connection โดยเฉพาะจากผู้ใหญ่เพศชาย ที่มีบุคลิกน่าเกรงขาม จะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ได้รับเงินจากต่างประเทศ คุณยังไม่พบปัญหาในเรื่องเงินในวันนี้ ทวงถามจากลูกหนี้ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ความรักและครอบครัว ขอให้คุณมองความรักในภาพใหญ่ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกตอนนี้ แต่รวมถึงอนาคตที่อยากสร้าง คนโสด จะพบเจอคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ และพร้อมยืนเคียงข้างคุณอย่างมั่นคง ส่วนคนมีคู่ ความรักกำลังเข้าสู่ช่วงที่เต็มไปด้วยความสบายใจ คุณทั้งคู่จะรู้สึกมั่นใจในกันและกันมากขึ้น และพร้อมจะเดินไปด้วยกันอย่างยั่งยืน สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยม การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก เวลามงคล สามนาฬิกา ถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณชอบฉายเดี่ยว ทำงานวันนี้มีความมั่นใจสูง จะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งคุณจะทำได้ดี ยิ่งเป็นงานที่เสี่ยง ต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาด ก็จะเข้าทางคุณอย่างมาก บางคนจะมองว่าคุณมั่นใจเกินไป การเงิน การเงินของคุณสะพัดมาก เข้ามามาก และมาไวไปไว เข้าซ้ายจ่ายขวา แต่ก็ไม่เกิดความติดขัดแต่ประการใด เพราะคุณสามารถที่จะบริหารได้อย่างมืออาชีพ จะมีเงินเข้ามาจากการทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ความรักและครอบครัว คุณอาจพบว่า ความรักวันนี้เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความหมาย คนโสดจะรู้สึกอบอุ่น กับการได้ใกล้ชิดใครบางคน ที่มีนิสัยอ่อนโยน ไม่เร่งรัด ส่วนคนมีคู่ ควรใช้เวลานี้ในการทบทวนความรู้สึก สร้างความมั่นใจใหม่ให้กัน โดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป ความมั่นคงในความสัมพันธ์ จะเกิดขึ้นจากความใส่ใจซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่อง สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมชมชอบ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บริวารดี เวลามงคล สิบแปดนาฬิกา ถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถวางรากฐานอาชีพได้มั่นคง สิ่งที่ทำอยู่ มีแนวโน้มเติบโตในทิศทางที่มั่นใจได้ โดยเฉพาะงานด้านธุรกิจ การจัดการ หรือการลงทุน อย่างไรก็ตาม อย่าติดอยู่กับวิธีเดิมเกินไป แม้ระบบจะมั่นคง แต่โลกภายนอกเปลี่ยนเร็ว หากคุณกล้าเปิดใจรับแนวคิดใหม่ จะทำให้เส้นทางอาชีพนี้ยืดหยุ่น และมั่นคงยิ่งกว่าเดิม การเงิน การเงินของคุณอาจถูกกระทบจากการกระทำของผู้อื่น เช่น ถูกเลื่อนจ่าย ถูกเบี้ยวสัญญา หรือมีคนโยนภาระมาให้โดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้า ให้คุณจัดการเอกสารและข้อตกลงให้รัดกุม อย่าไว้ใจด้วยวาจาเพียงอย่างเดียว และควรมีแผนสำรองไว้เสมอ ความรักและครอบครัว การหลงไหลในภาพในจินตนาการ อาจทำให้คุณมองข้ามความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า คนโสดควรตั้งหลักกับตัวเองก่อน ก่อนจะคาดหวังใครมาเติมเต็ม คนมีคู่ ควรลดความฝันที่ไม่เป็นจริง และกลับมาให้เวลากับสิ่งเล็กๆที่มีอยู่ สุขภาพด้านอารมณ์ มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน ควรพักใจให้พอบ้าง สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที